Herdayวันของเธอ
เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี มีเล มีเฮกว่าเดิม
ช่วงนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าอย่ารอช้าเพราะแขกรับเชิญของเรานะคะแซ่บมากเนส่ตี้สไปซี่นะคะซึ่งสวัสดีค่ะนี่วันนี้
ใช สวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็ซูม น้องซูมมาจากพังงาเลยใช่ไหมลูก
งาอร่อยเลยค่ะ
หนูทำอะไรอยู่ลูกทุกวันนี้อัปเดตชีวิตหน่อยสิ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็โควิดค่ะแม่อยู่บ้านก็เรียนออนไลน์ค่ะ แล้วก็ทำงานแบบว่าที่ว่าแบบรีวิวไลฟ์สดแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แม่
อืม
ก็ยังคงมีงานรีวิวกันอยู่ติดตามกันได้
ใช
อื่ มปัจจุบันนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ค่ะ ปัจจุบันนี้หนูอายุสิบห้าแล้วค่ะ
แล้วหนูเริ่มเป็น
ห้า
beauty blogger เนี่ยเป็นเน็ตไอดอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่
หนูเริ่มถ้าเริ่มจริงๆเลยนะคะตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบเลยค่ะพี่ชมพู่พี่
ค่ะ
เก้าขวบสิบ
ฝนค่ะ
ค่ะ
ขวบ
ไอตอนเก้าขวบสิบข่วบเริ่มต้นไหนย้อนความจำป้าๆหน่อยสิหนูทำอะไรช่วงแรกๆน่ะ
ใช ค่ะ
อ๋อ
ช่วงแรกๆเลยนะคะ คือหนูอะชอบแต่งหน้ามากค่ะพี่ชมพู่แล้วหนูก็เลยแบบแต่งแต่งแต่งมาเรื่อยๆด้วยความบ้า แต่งไปเรื่อยแต่งไปเรื่อยแต่งไปแต่งมา รู้สึกว่าเราต้องใช้แบบว่า เราต้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ค่ะพี่ชมพู่เราก็เลยแบบว่างั้นเราก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็นั่งไลฟ์สดครั้งแรกคนดูเจ็ดแปดคนค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนแชร์ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
แล้วก็มีวลีติดหูค่ะหรูหราหมาเห่าคิ้วไม่เท่ากันค่ะ
อ
เออ หนูไปเอามาจากไหนไอ้คำว่าหรูหราหมาเห่าเนี่ยลูก
ื ม
มันเป็นศัพท์อะแม่มันแบบว่ามันแบบมันเป็นแบบอย่างเงี้ยแม่แบบหนูบอกไม่ถูกอะแม่มันเป็นแบบ
วลีเด็ดวลีเด็ดเออ
ใช่ค่ะ
อยู่ดีมันก็ผุดขึ้นมาเป็นนิมิตอย่างเงี้ยลูกอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อืม แล้วชื่อ Natty Spicy เนี่ยหนูได้มายังไงหนูคิดเองหรือใครตั้งให้
เอ่อแม่กับพี่ค่ะ จริงๆหนูชื่อเนทค่ะ แล้วก็แม่หนูบอกว่าเอออยากถ้าอยากเป็นผู้หญิงต้องมีคำว่าตีหนูก็เลยกลายเป็นเนตตี้แล้วก็
น้องเนส
spicy มันคือความเผ็ดร้อน ความเผ็ดในตัวของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อ๋อ อ๋อ ขนาดซูมความแซ่บยังขนาดนี้นะแม่เนาะโอ
ชอบจ้ริตเนาะแล้วแล้วแรกๆใครสอนหนูในเรื่องของการใช้โซเชียลอ่ะมันแบบบางคนเล่นไม่เป็นเลยนะลูก
ใช่
ค่ะแม่จริงๆหนูว่าเรื่องโซเชียลเนี่ยหนูว่ามันเข้าถึงง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ คือแบบว่าแม้กระทั่งหลานหนูน้องหนูยังเล่นเป็นเลยค่ะหนูก็เลยบอกว่า
ค่ะ อืม
มันอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องง่ายเราเราแค่ใช้แบบว่าเป็นประโยชน์หนูก็เลยใช้แบบว่าโซเชียลเป็นประโยชน์มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีใครสอนค่ะเรียนรู้มาจากตัวเองหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะก็เรียนรู้
โอ
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
้เก่งเนาะ
อืม
เออ
เรื่องการแต่งหน้าดีกว่านะ
จ้ะ
เทคโนโลยีต่างๆเด็กสมัยนี้อาจจะใช้เป็นอยู่แล้วแม่แล้วเรื่องการแต่งหน้าครั้งแรกเลยอ่ะคุณแม่เราเนี่ยมีมาสอนไหมหรือว่าคิ้วต้องเขียนยังไงการใช้สีตายังไงถึงจะสวยปังอย่างเงี้ยลูก
ค่ะแม่
อืม
ไม่มีเลยค่ะแม่หนูต้องบอกเลยว่าหนูเรียนรู้มาจากตัวเองจริงๆเลยค่ะแม่คือแบบว่าเราก็ครั้งแรกที่หนูเขียนคิ้วก็คือคิ้วอยู่ตรงเนี้ยค่ะหัวคิ้วตรงนี้หางคิ้วตรงนี้กรีดตาก็คือหนาสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นตั้งแต่ปากซอยสามร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แต่ว่าด้วยการที่เราชอบการแต่งหน้าค่ะแม่เราก็เลยพัฒนาดูผ่าน
ค่ะ อ๋อ
YouTube ดูผ่านต่างๆเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอย่างนี้ค่ะ
อื ม เรียนรู้ไป แล้วมีไอดอลเป็นอ่า
ใช่ค่ะ
beauty blogger คนไหนในดวงใจของเราไหมคะ ของเนสตี้เลยอะที่ดูประจำเลย
ถ้า ค่ะถ้าหนูดูประจำก็จะเป็นพี่นัทนิสามณีค่ะแล้วก็เป็น
อืม
อืม
เอ่อพี่โมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
อืมแต่ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วเนตตี้เด็กๆอ่ะหนูเป็นคนขี้อายเหรอลูก
หนูเป็นคนขี้อายมากค่ะคือถ้าหนูไม่ถ้าหนูไม่ได้อยู่หน้ากล้องหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะเหมือนหนูเป็นคนแบบหลายบุคลิกอย่างเงี้ยค่ะหนูเวลาหนูเจอผู้ใหญ่หนูก็จะกลายเป็นอีกแบบนึงอยู่อยู่หลังกล้องก็จะกลายเป็นแบบนึงอยู่หน้ากล้องก็จะกลายเป็นแบบนึงแต่หนูเป็นคนขี้อายมากค่ะเมื่อก่อนไม่กล้าแสดงออกเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อเหรออ่ะแล้วที่บ้านว่ายังไงพอหนูเริ่มแบบลุกขึ้นมาแสดงออกชัดเจนแบบเนี้ยเขาสนับสนุนหรือว่าเขาให้กำลังใจยังไง
อ๋อ
ที่บ้านที่บ้านสนับสนุนนะคะเพราะเหมือนแม่หนูเริ่มรู้ว่าหนูชอบแต่งหน้าซื้อเครื่องสำอางอย่างนี้ค่ะแม่หนูก็จะ
บ้าง ค่ะ
support ซื้อเครื่องสำอางให้ตลอดค่ะแล้วก็แบบว่า
โอ้เลิศ
อืม
เมื่อก่อนพ่อไม่รู้ค่ะเมื่อก่อนพ่อไม่รู้แบบแม่ก็จะแอบซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเว้ยอันนี้ช่วงแต่งหน้าแรกๆ
อืม
น่ารักแล้วเออแล้วตอนแรกพ่อไม่รู้แล้วพอพ่อรู้แล้วเป็นยังไงบ้างเป็นแบบประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังหน่อยสิ
น่ารักอ่ะ
จริงๆคือแม่หนูปิดกับพ่อมานานมากค่ะจนหนูอยู่ประมาณช่วงปหนึ่งปสองค่ะจนแบบว่าแม่หนูขี้เกียจปิดและแม่หนูก็เออจะทำอะไรก็ทำเปิดไปเลยหนูก็เลยพอแม่พูดอย่างนั้นหนูอีกวันหนึ่งหนูก็ใส่ส้นสูงเดินเลยค่ะพ่อหนูก็แอบงงว่าแต่แอบงงพ่อหนูแบบ
ค่ะ อืม
พ่อหนูก็แบบแอบงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้าลูกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออเออแล้วแล้ว
แต่พ่อก็รับได้ค่ะ
แต่คุณพ่อก็รับได
รับได้ใช่ไหมโอ้โชคดีนะ
้ ใช
ใช่ค่ะ
ที่ครอบครอบครัวนี่สำคัญที่สุดในการเปิดกว้างเนาะ
่ ใช่ค่ะ คือเข้าใจรับได้แล้วก็สนับสนุนด้วยสำหรับคุณแม่นะคะ
อืม
แล้วคลิปแรกๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เข้าไปดูแล้วนี่เขามีคอมเมนต์อะไรเราไหมคะว่าเอ้ยอย่างนี้ต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้หน่อยไหมหรือว่า support เราตรงไหนบ้างไหมลูก อืม
ไม่ค่ะที่บ้านหนูเขาจะให้หนูเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยค่ะว่าเราควรทำยังไงอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ
อืม
ื
ใช
ม
โอ้ดีม
่ค่ะ
โอ
าก้ๆนอกจากเป็น
ดีอ่ะ
beauty blogger คนติดตามเยอะแยะแล้วนะการเรียนก็ไม่ธรรมดาเรียนเก่งด้วยใช่ไหม
ใช่
<laughs> แต่ผมก็ก็ไม่ได้เก่งมากค่ะแต่ก็พอประมาณค่ะ
ทีมงานเรากระซิบมาคือเก่งนะ
เก่ง
ข้อมูลที่เราได้มาคือหนูเก่งมากลูกอ่ะเล่าให้เราฟังหน่อยว่าแบ่งเวลาเรียนกับการทำงานยังไง อืม
ค่ะคือจริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะหนูก็จะบินแบบว่าบางทีแบบว่าวันศุกร์ตอนเที่ยงก็จะลาโรงเรียนไปอย่างเงี้ยค่ะบินไปกรุงเทพไปงานไปถ่ายไปถ่ายเอ่อต่างๆไปรีวงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบว่าเป็นจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเรียนแบบก็จะเรียนแบบอัดอัดเลยอะค่ะก็คือเนจะเรียนพิเศษด้วยค่ะจันทร์ถึงพุธค่ะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ ศุกร์ถึงอาทิตย์ทำงานค่ะบางทีก็บินขึ้นไปกรุงเทพบ้างแล้วก็ เอ่อทำงานอยู่ที่บ้านบ้างค่ะแต่ว่าจะแบ่งเวลาส่วนใหญ่แม่จะเป็นคนจัดคิวงานให้ค่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้อยากรู้ว่าที่คิวงานปังๆแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเนสตี้ที่ต้องขึ้นมาอีเวนต์กรุงเทพอะไรแบบเนี้ย
จริงๆถ้าหนู ค่ะ
อืม
หนูเริ่มจริงๆเลยถ้าหนูได้เริ่มออกรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นสิบเอ็ดขวบค่ะ
โอ้
เก่งมาก
ใช่ค่ะ
เก่งอ่ะตอนนั้นคือไม่ใช่อะไรนะย้อนมาที่ตัวเองสิบเอ็ดขวบสิบเอ็ดขวบพี่ยังนั่งเล่นกระโดดหนังยางกับเพื่อนหน้าบ้านอยู่เลยลูก
ทำอะไรอยู่ <laughs> นี่ทำงานแล้ว
อ๋อ
แล้วไม่หนำซ้ำนะ คือทำงานเลี้ยงตัวเองไม่เท่าไหร่ ตอบแทนพ่อแม่ได้ไวอันเร็ว่มาก
ใช
หนูทำอะไรให้กับที่บ้านบ้างลูก
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้หนูสร้างบ้านหนึ่งหลังค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็รีโนเวทบ้านอีกหนึ่งหลังค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
ซื้อรถให้คุณพ่อสองคันค่ะแล้วก็มีแผนจะซื้ออีกหนึ่งคันค่ะเป็นรถเก๋งค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเก่งมาก
ค่ะเก่งมาก
หนูวางอนาคตต่อไปยังไง
อืม
หนูอยากทำอะไรอีกเพื่อครอบครัว
อ่า
ต่อไปเรื่องกับครอบครัวใช่ไหมคะหนูอยากจะซื้อที่ซื้อทางให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ
ก็ที่พังงาเลยใช่ไหมลูก
้
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะมีที่กรุงเทพด้วยเพราะเดี๋ยวหนูไปเรียนมหาลัยที่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะโอ้
โอ้ยภูมิใจแทน
คือนอกจากเก่งแล้วนะแม่คือน้องเขายังคิดการไกลการวางแผนในชีวิตต่างๆนะทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยเอออยาก
อืม ค่ะ
support จริงๆอืม
ใช่ตอนพ่อกับแม่แบบว่าเห็นหนูสร้างบ้านให้เขาหรือว่าซื้อรถให้เขาเนี่ยเขาเขารู้สึกยังไง หรือว่าเขาพูดอะไรกับเราบ้างนะตี้
ส่วนใหญ่คุณพ่อจะไม่พูดค่ะคุณพ่อจะบอกผ่านคุณแม่มากกว่าเพราะคุณพ่อเป็น
ค่ะ
อืม
คนที่เขินค่ะคุณพ่อก็จะบอกว่าหนูจะแบบว่าเออตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แต่เด็กอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่
อื
อืม
พูดค่ะเพราะส่วนใหญ่เงินของหนูก็จะอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่หมดค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคนเก็บคนสร้างให้ค่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะน่ารักมาก
หนูมี plan อยากทำอะไรเป็นของตัวเองไหมลูก คือรีวิวให้คนอื่นเยอะแยะมากมายงั้นมีอยากแบบเป็นธุรกิจของตัวเองอ่ะ
ๆอืม
ตอนนี้เริ่มคิดแล้วค่ะอาจจะเป็นแบรนด์ลิปสตงลิปสติกอย่างเงี้
เออ
อื
ยค่ะแม่
เออ
ม
น่าจะเหมาะอยู่นะ อะไรต้องทำอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามเนอะ
อ๋อ ความสวยความงามเพราะนี่เขาก็เป็น beauty blogger
ใช่
ใช
ด้วยนะอืมแล้วจะมี
่ อืม
plan เร็วๆนี้ launch ออกมาเมื่อไหร่ยังไงคือวางแผนไว้หรือยังคะไนตี้
ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะเริ่มคุยกับคุณแม่แล้วค่ะว่าจะเป็นยังไงไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะอุ๊ยเดี๋ยวพร้อม
อืม
support เนสตี้เลยเอ
ใช่อย่า support ให้ด้วย
ขอบคุณมาก
อ
หนูทำเลยหนูทำ
ค่ะ
hair ผมสวยๆ แบบที่หนูใส่เนียนๆ ขนตาปลอมคอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ยทำเลยลูก
ได้เลยค่ะแม่
เออพี่ว่าขายได้ <laughs>
ฉันชอบ
น่ารักมากอ่ะลูกอืม
ใช่นี่แล้วได้ข่าวมานะว่าตอนนี้อายุสิบเก้าปีเนี่ย มีแฟนแล้วเหรอ
ยังสิบห้า
หรอแม่
อุ้ยสิบเท่าไหร่นะ
สิบห้าแม่
สิบห้าอุ้ยตายแล้วจะบอกเสียว่า
สิบห้า
สิบห้าค่ะ
สิบเก้า มีแฟนแล้วเหรอลูก
อ่ะอ่ะมันเป็นแบบว่า
อุ้ย หุย
เหงื่อแตกหมดเลยค่ะ
อุ๊ย <laughs>
คุณพระ
ยังไงคะ
เขาคือใครคะ
เอ่อ เรียกว่า เรียกว่าอะไรแม่ ถ้าเป็นดาราเขาจะตอบยังไงล่ะแม่
เป็นเพื่อนกันดูดูใจกันอัยู่
เพื่อนก นเออคุยคุยกันอยู่
อ่าใช่ค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
เอางี้เอาในมุมมองดีกว่ามุมมองการมีเพื่อนสนิทแบบหนูแบบเนี้ย
ค่ะ อือหือ
มันมันมันสนับสนุนในเรื่องของการใช้ชีวิตยังไงบ้างลูก
ก็หนูว่าเวลาหนูทำงานมาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ support หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มันเป็น feel สนุกดีค่ะเวลาไปกรุงเทพก็มีเพื่อนไปเล่นด้วยไปสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปเดินหงเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม
น่ารักเนอะ
น่ารัก
ไม่แฟนหนูน่ารักจังเลยลูก
<laughs> นี่ไง
น่ารักทั้งคู่แหละลูกเออคนดูแลตัวเองได้เลี้ยงดูพ่อ่แม่เนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่ารับผิดชอบตัวเองเป็นแล้ว
<laughs> น่ารักทั้งคู่ นะ ใช ถูกต้องค่ะแม่เพราะว่าดูแลตัวเองขนาดนี้แล้วนะคะแล้ว
อืม
ตอนเรามีแฟนแบบนี้คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยไหมอืม
เออจริงๆฝั่งพ่อนี้แล้วก็ฝั่งฝั่งฝั่งเขาอะค่ะ ก็คือมาคุยกันแล้วค่ะว่าโอเคคบกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้
อืม
ใช
ย
เนี่ย
่ค่ะ
ผู้ใหญ่ยุคปัจจุบันต้องเป็นแบบนี้นะเปิดรับสิ่งใหม่ๆยอมรับอะไรที่ลูกเป็นแล้วลูกจะทำทุกสิ่งได้ดีเลยนะ
ค่ะ อืมอืมอืม ใช่แล้วลูกก็จะเข้าหามาปรึกษาเราด้วยเนาะไม่มีการปิดบังอืม
ใช่ แต่กว่าจะมาถึงทุกวันนี้เนตตี้เป็นประสบการณ์หน่อยก่อนหน้านี้หนูก็เคยโดนบูลลี่เคยโดนว่าเหมือนกันว่าไม่เห็นสวยเลยมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆหนูโดนมาเยอะมากเลยนะคะเวลาหนูไลฟ์สดเลยจนปัจจุบันนี้หนูก็ยังโดนค่ะแต่หนูก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาคำพวกนั้นนะคะมาใส่หัวเราทำไมเพราะว่าหนึ่งเลยคือ
อืม
สิ่งที่เขาพูดอ่ะมันอาจจะจริงบ้างบางอย่างอาจเราเขาติเพื่อก่อเราพร้อมที่จะเปลี่ยนค่ะแต่ถ้าบางอย่างมันมันมันแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็สำหรับหนูหนูก็เลยแบบว่าเอออย่าอย่ามาใส่ใจเลยดีกว่าเพราะบางอย่างเขาก็ไม่ได้รู้จริงๆว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบปล่อยผ่าน
ค่ะ
อืม
ไปค่ะแต่ถ้าอันไหน
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาติเพื่อก่อหนูก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนค่ะ
อืมเคยโดนถึงขนาดแบบร้องไห้ไหมคำพูดไหนที่แบบหูทำไมแรงจัง
ค่ะอืม
ไม่เคยเลยค่ะแม่หนู
อืม
อืม
หนูเป็นคนที่แบบ
สตรองมากเลยลูก
อ้าว เหมือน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 อาจจะมีคนแบบไลฟ์สดอีกระเทยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยงงว่าก็เป็นอยู่แล้วทำไมต้อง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 อายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
อืม
อืม
เลยเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะแม่หนูไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เออเออนั้นเป็นแนวคิดให้กับคนที่โดนปัจจุบันนี้ได้ไหมมีหลายคนยังโดนบูลลี่โดนปิดกั้นแล้วก็แบบทำให้ไม่กล้า
ค่ะ
อืม
แสดงออกเหมือนเหมือนน้องเนตตี้อย่างเงี้ยให้กำลังใจคนเหล่านั้นหน่อยลูก
ค่ะ
ค่ะจริงๆหนูอยากจะบอกว่าเราต้องมั่นใจในตัวเองก่อนเลยค่ะเป็นอันดับแรกนะคะถ้าเรามั่นใจในตัวเองอะทุกอย่างมันจะไปได้ดีหมดเลยค่ะเราไม่ต้องเอาแบบบางคนอาจจะด่าว่าเราเราผิวเข้มบ้างเรา
อืม
อืม
ไม่สวยบ้างแล้วนู่นนี่นั่นบ้างมันอยู่ที่มันอยู่ที่เอ่อทัศนคติเราเลยค่ะว่าเราเนี่ย เป็นแบบไหนอย่างเงี้ยส่วนตัวหนูก็แบบว่าปล่อยผ่านไปเราไม่ต้องเอาเก็บมาคิดเพราะเราคิดว่าเราคือเจ้าหญิงที่เจ้าชายพร้อมที่จะเดินมาหาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อ
อื
ื
ม
มนี่ฟังเราก็ฟังเพลินๆนะคือพี่ก็คิดตามไปด้วยนะว่าแบบเออเราก็ต้องมีทัศนคติแบบนี้แหละเนาะมัน่ถึงจะทำให้เราอ่ะขับเคลื่อนไปได้แล้วก็มีความสุขไปได้
ค่ะ ใช แต่คิดได้ในวัยสิบห้านี่คือเร็วมากนะคุณผู้ชมคือเมื่อก่อนเวลาโดนทีก็ซุดเหมือนกันนะ
อืม ใช่ โอ้โหแม่
นอยเหมือนกันนะ
คือไม่สิบห้าหรอกอายุ ยี่สิบกว่าๆสามสิบต้นๆน่ะถ้าหากว่ามีคอมเมนต์อะไรมาแบบนี้เราก็ยังรู้สึก
ก็ยังเป็นใช่ไหม
down เหมือนกันแต่เนสซี่ก็คือสามารถจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นได้
เออ เนตตี้เน
อ๋อ
ใช่ค่ะแม่
ตเนตตี้รู้สึกว่าเนต
บางทีก็คือแบบว่าค่ะ
เอาโทษ
บางทีก็คือ
อะไรลูก
ทีลูก
แบบว่ามีเพื่อนเพื่อนผู้ชายแบบแซวหนูอะไรเงี้ยหนูก็เอาไม้กวาดตีเขาอะไรเงี้ยค่ะหนูไม่ได้สนใจว่าฉัน
อ๋ออ๋อ
<laughs>
กล้านะหรืออะไรเงี้ย
เออเราสู้นะเราสู้คนเนาะ
อ๋อ
สู้ค่ะแม่ไม่ไหว
เออ ไม่ แม่กำลังจะถามว่าหนูคิดไหมว่าในวัยสิบห้าปีของหนูเนี่ยหนูมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็การวางตัวที่ดีมากรู้สึกตัวเองไหม
ไม่เลยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นตัวของตัวเองค่ะหนูไม่รู้ว่า
อืม
อืม
หนูต้องเป็นยังไงอะค่ะแม่ใช่ค่ะ
เออไม่หรอกเท่าที่คุยกันมาเนาะเรารู้สึกวิธีคิดเขาโต
อืมเป็นตัวของตัวเอง เขาโต
เนาะ
นะก็มีมุมมองมีวิธีคิดแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบว่าการความอารมณ์ที่แบบค่อนข้างที่มั่นคงเอ
อืม
อไม่แบบว่าไม่ไม่ตามกับโซเชียลหรือว่าเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
ค่ะ นัตตี้นัตตี้คิดว่าอะไรที่ทำให้คนติดตามเราเยอะแยะมากมายและชื่นชอบในความเป็นเรานัตตี้
หนูว่าสิ่งแรกเลยเป็นตัวของตัวเองค่ะแม่หนูเป็นตัวของตัวเองมากหนูไม่กักเลยค่ะหนูเป็นแบบบ้าๆบอๆอย่างนี้เลยค่ะแม่หนูแบบคิดจะกรีดก็กรีดออกมานั่งนั่งแต่งหน้าอยู่ร้องเพลงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคนเลยชอบค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อืมเป็นตัวของตัวเองอะเนาะตอนนี้หนูช่องหนูมันมีกี่รายการมีทำอะไรอยู่บ้างลูก
อืม เนาะ
ตอนนี้มีไลฟ์สดค่ะแล้วก็เปิดเอ่อ YouTube ค่ะแม่คน sub สามพันแล้วฝากไป sub ด้วยนะคะดู
ค่
ค่
อยู่
ะ
นะคะแล้วก็เอ่อเป็น
ะ
Instagram ค่ะแล้วก็เป็นเพจ Facebook ค่ะ
ค่ะชื่ออะไรบ้างแต่ละอันนะบอกหน่อยที่
อืม นี่เราขึ้นมาละ
อ่าเพจ
อืม
Facebook นะคะ Netty Spicy ค่ะ ไอ จี นะคะ N E S ค่ะ underscore T Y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  สี่ตัวค่ะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Netty Spicy Channel ค่ะ
<laughs> น่ารักก็ชอบความ present ของเขาโอ้
เออเออเขาเป็นตัวของตัวเองจริงๆแล้วแบบอยากทำอะไรก็ทำคืออะไรก็ได้ที่มีความสุขอะเนาะ
น่ารัก ใช่ คือหลังจากนั้นนะคะ
อืม
อยากก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าตอนนี้หลังจากนั้นนะคือตอนเนี้ยเนสตี้สวยอะแม่นะ เออ แต่ก็ยังมีบางคอมเมนต์นะที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดอะคอมเมนต์มาประมาณว่า เฮ้ย ยังไม่สวยเลย อะไรแบบประมาณนั้นแล้วเนสตี้คือสามารถรับมือกับคอมเมนต์แบบนั้นยังไง
อืม
หรือว่าตอนนี้เราคิดว่า เฮ้ย เราพอใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว อืม
ตอนนี้หนูพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากเลยนะคะหนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะตอนนี้ค่ะหนูก็เลยไม่หนูก็เลยแบบว่าเลยตัดแบบคอมเมนต์แย่ๆออกไปได้เลยอะค่ะหนูคิดว่านะคะมันเลยแบบ
อืม
อืม
อาจจะทำให้หนูแบบว่า ไม่ได้แคร์แบบว่าคอมเมนต์แย่ๆมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหนูมี
อืม
plan ในอนาคตหนูจะแบบทำศัลยกรรมอะไรไหมลูก
อืม
มีค่ะคุณแม่ตอนนี้หนูมีแผนจะทำนมค่ะแต่ว่าแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆค่ะแม่
อืม
หนูตัวเล็กอะเนาะ
ส่วนตอนนี้หน้าตาใช่ค่ะหน้าตาของตอนนี้ก็คือหนูรู้สึกว่าหนูพอใจแล้วแม่
เป๊ะแล้วนะ
อืมแม่ว่าสวยแล
หน้าสวยแล้
เป๊ะแล้ว
้วเน
ว
ค่ะ
ตี้สวยแล้วลูก อือหือ
เออทำนม
อืม
ขอบคุณค่ะ
เนาะทำนม
ค่ะ
นิดนึงค่ะ
นิดหนึ่ง
ค่ะ
อืม เพิ่มความมั่นใจนะแม่นะ
ใช
อื่ม
อ่าในอนาคตความฝันหนูในเรื่องของการเดินเส้นทางบล็อกบล็อกเกอร์เนี่ยจะทำอะไรต่อไปลูก คิดใหญ่ไว้ขนาดไหน
หนูก็อาจหนูก็อาจจะทำเป็นยูทูบเบอร์ beauty blogger ต่อไปค่ะ แต่อาจจะเอ่อทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนคนทงคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ก็จะมีมากมายหลากหลายขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์ลิปสตงลิปสติกที่หนูบอกไปนะคะ
อื
อืม
ก็ฝากติดตามหนูได้ด้วยนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะ
อืม ฝากติดตามด้วยแล้วก็ support support
และ ทุกวันนี้ตัวหนูเป็นเน็ตไอดอลแล้วอย่างเงี้ย
อืม
หนูคิดว่าเวลาแบบออกไปงานสังคมไปออกรายการหรืออะไรเงี้ย หนูควรจะทำตัวยังไงในการแบบต้องวางตัวเป็นเน็ตไอดอลอะลูก
ค่ะส่วนตัวหนูนะคะเออเราต้องมีสัมมาคารวะค่ะกับผู้ใหญ่
อืม
อืม
มากๆเลยค่ะแม่เวลาเวลาหนูไปงานเดินพรมแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีช่องมาสัมภาษณ์หนูใช่ไหมคะหนูก็จะแบบว่าเออมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ค่ะเออคิดก่อนพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่จะแบบ
อืม
ยืนให้ดูแบบว่าดูเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
น่ารัก
เนาะ ปฏิบัติตัวตามงานต่างๆ
เพลิน
ได้อย่างแบบถูกกาลเทศะเนี้ยแม่เนาะอืม
ใช่ค่ะนี่ลองลองแบบว่า
น่ารักมาก
present แบบว่าความเป็นตัวเองในแบบ YouTube ให้ให้ดูสักช็อตสิลูก
ได้ค่ะแม่เอาเอาเอาแบบว่าขายของเอาแบบสมมุติเป็นแปรงอันนี้เนี่ยน้องน้องแม่เนาะเป็นแปรงอัน
ขายของขายของ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ
นี้ อ่ะเริ่มเลยนะคะแม่
เริ่มเลยค่ะ
ได้เลย
มาค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะสาวให้เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะมาแต่งหน้ากันอีกบอกเลยว่าแต่งหน้าวิก็แซ่บไม่ไหวแซ่บแบบแซ่บเยอะแตกแม่ก็คือบอกเลยวันนี้ไม่บูดวันนี้เราจะมาใช้แปรงอันนี้เลยจ้ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันของอะไรเพราะมันเก่าแล้วเราใช้มานานแล้วแต่เราก็ปัดได้เพราะเป็นคนนี้นะคะนี่เหมือนเดิมนะจ๊ะบอกเลยว่าเลิศมากจ้าเลิศแหงเลิศเบาไหวแซ่บ
โอ้ เออ
อะไรอย่างนี้ค่ะแม่
จริง แม่ถึงกับสคริปต์ตกกันเลยทีเดียวโอ้
ชอบเฮ้ย เฮ้ย การเป็นนักแสดงกับการแบบทำ inner ต้องได้อย่างน้องนะ
โอ้ ต้องได้พอ
ห้าสี่สามสองปุ๊บเหมือนแบบ
ไปได้เลยอืม
เปิดสวิตช์เลยอะ
อ๋อ
เออ เลิ
เนาะ
ศ
อ่ะช่วงนี้ก็คือก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านด้วย ก็ไม่ได้ค่อยได้เจอเพื่อนๆเลยอืม
ใช่ค่ะ ใช่
อย่างนี้ฝากความคิดถึงหรือว่าฝากกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่กำลังดูเราหน่อยตอนนี้ละกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้นะคะนิดอยากเป็นกำลังใจนะให้ทุกคนเลยนะคะผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันได้นะคะนิดนิดแน่นอนนิดเอ่ออยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่าเราจะผ่านไปด้วยกันได้นะคะและอยากให้ทุกคนสู้ๆกันก่อนนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะสู้ๆค่ะ
ค่ะ
อืมตอนนี้หนูประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินเส้นทางสายโซเชียลอะลูก
ค่ะ โอ้
หลายคนนะอยากทำแต่ยังไม่กล้าลุกขึ้นมาทำ หนูลองเป็นแนวทางหรือว่าแนะนำหน่อยสิว่า
อ๋อ
อยากจะทำแบบหนูทำยังไงลูก
สำหรับหนูนะคะใครที่รู้ว่าตัวเองถนัดด้านไหนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ present ด้านนั้นของตัวเองออกมาค่ะบางคนชอบวาดรูปอย่างเงี้ยค่ะแม่
อืม
อาจตัวเองอาจบางคนอยากไม่อยากให้เห็นหน้าตัวเองอาจจะวาดรูปแต่ว่าแบบสอนเทคนิคโดยที่แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรคะไม่เห็นหน้าค่ะแม่แบบว่าเป็นสอนวาดเฉยๆแล้วก็พากย์
บรรยายเสียงไป
อืม
เสียงเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะแม่เออก็อาจจะมีคนดูแบบว่าครั้งแรกก็อาจจะไม่เยอะเพราะมันเป็นช่วงแรกๆโดยที่ยังไม่มีใครรู้จักเราใช่ไหมแม่แต่ในเมื่อที่แบบเราตั้งใจทำอ่ะนิดเชื่อค่ะว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรอะค่ะมันจะสำเร็จค่ะแค่
อืม
อืม
คุณลุกขึ้นมาทำก่อนค่ะ
อืม
นะ อย่าได้แค่คิดเนาะ
อืม
คิดแล้วต้องทำด้วยเนาะ
ใช
ใช่ค่ะแม่
่
อื
อืมโอ้โห
มอ่ะ ในช่วงนี้ยุคสถานการณ์โควงโควิดหลายคนก็ยังท้ออยู่ให้กำลังใจฝากอะไรถึงแฟนๆคลับแล้วหน่อยจ้า
ค่ะ ก็บอกไว้เลยนะคะว่าสู้ๆนะคะทุกคนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะนี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นี่
อืม <laughs> คุยแล้วเพลิน
น่ารักมากๆเลย โอ้คนคุยได้เรื่อยๆนี่เราก็
แป๊บนึงคำถามหมดจากคลิปแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ยังไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้วเนี่ย
ลากยาวถามไปนู่นถามไปนี่จริงๆเราก็อยากจะรู้จักเนสตี้มากขึ้นแหละเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็อยากจะ
ใช่ เออ
ค่ะ
รู้จักเนสตี้เหมือนกันอืมนี่ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้จักมากช่องทางการติดต่อตะกี้นี้นะคะติดตามน้องๆได้ทั้ง
ค่ะนี่ ค่ะ
Facebook ทั้ง ไอ จี นะ Facebook คือ Nesty Spicy ภาษาไทย
ค่ะ
นะตามนี้เลยคุณผู้ชมค่ะหรือว่า ไอ จี ก็จะเป็น nest underscore t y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  สี่ตัวนะคะ
ก็เข้าไปชมกันได้เลยนะคะ
ใช่
นี่นี่คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านด้วยไหมเนี่ยลูก
คุณพ่อคุณแม่ไปสวนค่ะ ไปดูวัวค่ะ
อ๋อ
อ๋อ น่าเอ็นดูน่ารักจะเอาฝากทิ้งท้ายผลงานช่องทางต่างๆของเนสหน่อยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะฝากติดตามหนูด้วยนะคะ Facebook นะคะ Netty Spicy ค่ะ ไอ จี นะคะ N E underscore T Y Y Y ค่ะ และเอ่อ YouTube ค่ะ Netty Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ
YouTube ก็มีค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ถามเพิ่มเติม พอโตขึ้นอีกหน่อยหนูอยากลงประกวดอะไรไหมอะ
ตอนนี้มีคนเชียร์ให้หนูลงทิปฟ้าเยอะมากค่ะ แต่ว่าหนูยังไม่
เออ
อ๋อ
มั่นใจในตัวเองมากค่ะ หนูตัว
อืม
อ๋อ
เล็กค่ะแม่ หนูเลยยังไม่กล้าที่จะแบบ ไปไม่มันหนูตัวเล็กอะค่ะแม่หนูเลยยังไม่มีความมั่นใจที่จะแบบว่า อุ๊ยสูงสูงสูงเท่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื
อื
ค่ะ
ม อ่ะไม่แน่ไม่แน่นะ
ม ไม่แน
วันหนึ่งผู้หญิงตัวเล็กก็อาจจะคว้ามงกุฎมาได้นะลูก
่ ใช่ ถูกต้องค่ะอยู่ที่ความมั่นใจของเราและเสน่ห์ของเราที่เหลือล้นข่องเนสตี้นั่นเองนะ
ใช ค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้นะเนสตี้นะคะค่ะและ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันนะที่มาคุยกับ
ค่ะ
Herday นะ ขอบคุณนะเนตตี้น
ขอบคุณเนสตี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่
ขอให้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่
ะ
สวยๆรวยๆยิ่งๆ
ะ
สวยๆปังๆนะลูกนะค่ะ
ขึ้นไปอีก
ขอบคุณค่ะ
นี่เราเราเชื่อจริงๆนะคนที่แบบว่าเลี้ยงดูพ่อแม่น่ะน่ะกตัญญูน่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆ
โอ้ เจริญนะแม่เนาะอืม
เนี่ยอยู่ยาวๆทำอะไรได้อีกเยอะอีกหน่อยอาจจะเป็นแบบ
ใช่
ซี อี โอ
คือเขาคิดดีด้วยนะแม่ก็คือนอกจากให้ตัวเองคือให้พ่อพ่อแม่ให้ครอบครัวแล้วก็อย่างที่แม่บอก
ใช่
ซี อี โอ เพราะว่ากำลังจะมีแบรนด์ก็คิดการใหญ่อืมวางแผนถึงอนาคตต่างๆอืม
อ่ะใช่ถูกต้อง นะคะอ่ะ
แล้ว วันพรุ่งนี้แม่
ใคร จ๋า
วันพรุ่งนี้ก็มีสาวน้อยมหัศจรรย์มาพูดคุยกับแม่นี่
ใช่ เป็นลูกสาวของพ่ออ่ำนะคะคือต้องบอกว่าเห็นมันตั้งเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แล้วเป็นเด็กที่คุยเขาเรียกว่าคุยเก่งกล้าแสดงออกจนบัดนี้นะกลายเป็นแบบนักร้องชื่อดัง
นักร้องใช่ค่ะแล้วประเด็นที่จะคุยในวันพรุ่งนี้คือสวยแล้วก็เก่ง
อืม
เรียนเก่งอีกต่างหากนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็ได้ไปเป็นเฟรชชี่หน้าใหม่นะคะของมหาวิทยาลัยดนตรีร่วมสมัยระดับโลกเลย
เขาบอกมหาวิทยาลัยนี้นะมีคนดังๆเยอะแยะมากมายเลยนะ
อืม ใช่มีทั้งชาลีพุทธนะคะมีทั้งเจมส์วาเลนไทน์มือกีตาร์วง
อืม
Maroon ไฟว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาจากมหาวิทยาลัยนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องติดตามกันแล้วก็พูดคุยกับน้องแอลลี่อาชิรวัตรใช่ไหมอาชิรยา
อาชิ
น้องแอลลี่ ลูกพี่อ่ำนะคะ
ได้คุยกันแน่ๆพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะขอบคุณคุณสมผลจากพพัฒน์สโตร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Herday วันของเธอ